สำคัญมากสำหรับคนที่อยากเริ่มเรียนภาษาจีนต้องรู้ต้าเจียห่าวพี่นิวนะคะ วันนี้พี่นิวจะพามารู้จักกับภาษาจีนกันค่ะ ต้าเจียห่าวภาษาจีนน่ารู้ ตอนมารู้จักพินอินกันเถอะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าภาษาจีนเนี่ยเป็นอักษรภาพทำให้เราไม่สามารถอ่านออกจากภาพลักษณ์ที่เราเห็นได้ เราจึงจำเป็นต้องใช้วิธีการจำเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่นหนีหาวหนีหาวหนีห่าวแปลว่าสวัสดี เห็นไหมคะว่าพินอินเนี่ยจะช่วยให้เราอ่านออกเสียงภาษาจีนได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ พินอินคืออะไร ทำไมเราถึงต้องเรียนพินอิน พินอินจะเป็นตัวช่วยให้เราอ่านออกเสียงภาษาจีนได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ ลักษณะของพินอินจะคล้ายกับภาษาอังกฤษ แต่จะออกเสียงต่างกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ภาษาอังกฤษจะเป็น A B C แต่ภาษาจีนจะเป็น อา ปัว ซือ แล้วทำไมเราถึงต้องเรียนพินอินกันล่ะคะ หนึ่ง ก็เพื่อให้เราอ่านออกเสียงภาษาจีนง่ายขึ้น สอง ก็เพื่อให้เราอ่านออกเสียงภาษาจีนได้ชัดเจนและถูกต้องมากยิ่งขึ้นค่ะ การอ่านออกเสียงพินอินมีอยู่ สาม ส่วน นั่นก็คือพยัญชนะภาษาจีน วรรณยุกต์ภาษาจีน และสระภาษาจีนค่ะ เมื่อพยัญชนะภาษาจีนอ่านผสมกับสระภาษาจีน จะทำให้เกิดเสียงพินอินขึ้นมาค่ะ ยกตัวอย่างเช่น พยัญชนะภาษาจีน พัว เมื่อผสมกับสระภาษาจีน อิน จะอ่านเป็นพัวอินพิน ค่ะ พินอินเนี่ยก็คือจุดเริ่มต้นของการเรียนภาษาจีนนะคะ พี่นิวเชื่อว่าหากทุกคนฝึกพินอินจนคล่อง ภาษาจีนเนี่ยก็จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะสำหรับ อี พี ต่อไป ต้าเจียห่าว ภาษาจีนน่ารู้จะเป็นตอนของอะไรนั้น ฝากติดตามได้ที่ทางเพจ TKpark Narathiwat ด้วยนะคะ